ท้องอยู่ก็แซบได้ สิบ คุณแม่คนดังที่แม้จะตั้งท้องแต่ก็ยังแซบได้ เรียกได้ว่าแต่ละคนนั้นได้เก็บภาพความประทับใจตอนตั้งครรภ์มีเบบีอยู่ในท้องกันเอาไว้ สวยแซบไม่มีใครยอมใคร จะมีใครกันบ้างไปชมกันเลยจ้า ไอพิสดา เริ่มเปิดกันด้วยที่คุณแม่ป้ายแดงที่เพิ่งคลอดลูกสาวไปเมื่อช่วงเช้าวันที่ สิบ มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งเธอนั้นใครๆต่างก็รู้ว่าเป็นพิธีกรตัวแม่แห่งความแซ่บอยู่แล้ว เพราะหุ่นของเธอนั้นใครๆต่างก็บอกเลยว่าอิจฉาหนักมาก พอตั้งครรภ์มีตัวน้อยอยู่ในท้องบอกเลยว่าความแซ่บเหมือนเดิมซะอย่างนั้น เผยสัดส่วนให้ได้เห็นอย่างชัดเจน อวดท้องโตพร้อมกับแฟชั่นริมทะเล ตัวแม่ก็คือตัวแม่ไม่มีเปลี่ยนเลยล่ะจ้า ศรีริต้าเจนเซ่น คุณแม่ลูกหนึ่งของสาวศรีริต้าเจนเซ่น ที่ในตอนตั้งครรภ์นั้นต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะตั้งครรภ์กี่เดือน เธอก็มักจะมาอวดภาพความแซ่บให้ได้เห็นอยู่ตลอด พร้อมกับแฟชั่นคนท้อง ไม่ว่าจะด้วยลุคไหนๆก็เข้ากับเธอได้ดีเป็นอย่างมาก ทวีคูณความออร่าเปล่งปลั่งคุณแม่มากขึ้นเรื่อยๆ ไม่แปลกใจเลยที่สามีอย่างกรณรงค์เดชจะทั้งรักทั้งหลงแบบนี้นี่เอง เนยโชติกา คุณแม่ลูกสองที่ไม่ว่าจะตั้งท้องอีกสักกี่ครั้ง หุ่นของเธอก็ยังเป๊ะปังเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน ทั้งตอนตั้งครรภ์และตอนคลอดแล้ว จนสาวๆหลายคนบอกเลยว่าอิจฉากันหนักมาก มักจะมาอวดแฟชั่นคุณแม่ตั้งครรภ์ให้ได้เห็นกันอยู่เสมอ แต่ละลุคบอกเลยว่าแซ่บไม่มีแผ่ว จนหลายคนต่างบอกเลยว่าคนอะไรท้องยังสวย เป็นคุณแม่ที่สวยมากเลยจริงๆน้ำชาชีรณัฐ ทำเอาทะเลร้อนฉ่ากันเลยทีเดียว เมื่อคุณแม่นักร้องอย่างน้ำชาชีรณัฐได้ตั้งครรภ์น้องน้ำทะเล ตอนตั้งครรภ์นั้นต้องบอกเลยว่ากลายเป็นสาวแซ่บในพริบตา มักจะมาอวดหน้าท้องสวยๆให้ได้เห็นกับทริปทะเลก่อนคลอด เรียกได้ว่างานนี้ทำเอาทะเลเดือดกันเลยทีเดียว แป้งออนจิรา เรียกได้ว่าคุณแม่สมัยนี้เวลาท้องก็มักจะมาแข่งกันแซ่บสุดๆ ซึ่งนั้นก็ไม่พ้นสาวแป้งออนจิรานั่นเอง ที่เธอได้มาอวดลุคสุดแซ่บไม่แพ้กับคนไหนๆ ก่อนคลอดก็ได้ไปถ่ายแฟชั่นคุณแม่ใกล้คลอดเอาไว้เช่นเดียวกัน แต่ละภาพนั้นบอกเลยว่าแซ่บไม่มีแผ่ว ท้องโตขึ้นมาพร้อมกับความสวยที่มากขึ้นเยอะเลยทีเดียว ชมพู่อารยา มาต่อกันที่คุณแม่ลูกสามกันบ้าง สำหรับตัวแม่อย่างสาวชมพู่อารยา ที่เธอนั้นก็ได้ตั้งครรภ์ลูกคนที่สามแล้วเป็นที่เรียบร้อย และแน่นอนในเรื่องของการแต่งตัวนั้นต้องยกให้กับแม่ชมพู่เลยล่ะจ้า เพราะเป็นถึงเจ้าแม่แฟชั่นนิสต้า ในเรื่องของลุคคนท้องนั้นก็ไม่เคยมีแผ่ว แม้จะไม่ได้ออกมาโชว์แซ่บเบอร์แรง แต่ต้องบอกเลยว่าแต่ละลุคนั้นแอบซ่อนความแซ่บเปรี้ยวเอาไว้ได้เป็นอย่างดี เป็นคุณแม่ที่สวยและออร่าประกายมากเลยทีเดียว ลีเดียสรันรัตน์ อีกหนึ่งคุณแม่ลูกสามที่เรียกได้ว่าก็แซ่บไม่ธรรมดา เมื่อไหร่ที่คุณแม่ลีเดียได้ตั้งครรภ์นั้น เธอกำลังจะอวดภาพเซตแฟชั่นสุดแซ่บท้องกลมโตให้ได้เห็น แม้ว่าจะเป็นคุณแม่ลูกสามแล้ว แต่ความแซ่บของแม่ลีเดียก็ไม่เคยลดลงไปเลยจริงๆ หุ่นดีสุขภาพดีอยู่ตลอด ยอมใจมากเลยล่ะจ้า ดิวอริสรา เรียกได้ว่าการตั้งครรภ์นั้นทำอะไรเธอไม่ได้เลยจริงๆ สำหรับคุณแม่ป้ายแดงอย่างสาวดิว ตัวแม่ภาคพื้นทะเลของความแซ่บ ที่แม้ว่าตอนตั้งครรภ์เธอไม่ได้ออกมาโชว์ชุดจุดแซ่บริมทะเลให้ได้เห็นเหมือนเมื่อก่อนสักเท่าไหร่ แต่ภาพเซตที่เธอได้ถ่ายนั้นแต่ละเซตต้องบอกเลยว่าสุดจึ้งเป็นอย่างมาก แต่ละชุดไม่ธรรมดา โดยเฉพาะภาพอัลตราซาวด์ของลูกชายที่เอามาร้อยเรียงกันเป็นชุดใหม่ ทำเอาหลายคนต่างบอกเลยว่าชอบมากเลยทีเดียว ปุ้มปุ้ยพันธิพา ได้ขึ้นว่าเป็นคุณแม่ที่ท้องสวยมากคนหนึ่งสำหรับสาวปุ้มปุ้ย ที่แม้ตั้งครรภ์อยู่นั้นก็แซ่บไม่มีแผ่ว อวดผิวสวยและหน้าท้องกลมโตที่ดูสง่างามมาให้ได้เห็นกับภาพเซตต่างๆ จนแฟนคลับต้องบอกเลยว่าเป็นคุณแม่ที่สวยเป็นอย่างมาก สมมงกับความแซ่บนี้เลยล่ะจ้า นาตาลีเจียรวนนท์ ปิดท้ายกันด้วยคุณแม่สายแซ่บอย่างสาวนาตาลีที่เพิ่งตั้งท้องลูกคนแรกก็ได้ออกมาเผยภาพความประทับใจความทรงจำตั้งครรภ์เอาไว้เป็นที่ระลึก เซตภาพสวยงามที่มาพร้อมกับความแซ่บทำเอาแฟนๆแห่เข้ามากดไลค์และชื่นชมในความสวยของแม่นาตาลีกันมากมายเลยทีเดียว